สวัสดีครับ พบกับปราชญ์แม่โจ้พันไม้นะครับ นี่ก็เข้ามาดูแปลงปาล์มนะครับ แปลงนี้ก็เป็นคอมแพคนะครับคอมแพคอ่าคอมแพคกาน่าครับก็หลังจากปลูกไปนะครับ ก็กรกฎาสิงหากันยาสองเดือนนะครับ จากต้นปาล์มที่เราให้ดูว่าเหลืองๆที่เรางดการให้ปุ๋ยนะครับ อันนี้ก็เข้าเดือนที่สองนะครับ ก็นี่กับเขียวนะครับ ครับต้นปาล์มก็จะเขียว แล้วก็แทงยอดแทงใบนะครับพอได้เติมปุ๋ยไปหนึ่งครั้งแล้วนะครับ แปลงนี้เพิ่งได้ใส่ปุ๋ยแค่ครั้งเดียวนะครับ เพราะว่าในหลุมเราก็มีไอ้พวกขี้แพะอยู่ นะครับ แปลงนี้ก็จะต่างจากสองแปลงนะครับ ที่พาไปดูก็คือแปลงที่เราล้มยางซึ่งเป็นยางแก่ ซึ่งเป็นยางแก่อย่างนั้นน่ะเวลามันเราล้มเสร็จเนี่ยพวกหญ้าจะไม่ค่อยเยอะนะครับ เพราะว่ามันร่ม แต่แปลงนี้ก็คือเป็นแปลงถ้าบ้านบ้านคือ บ้านผมเนี่ยป่าเป็นป่าก็คือเป็นพื้นที่ล้มยางแล้วทิ้งอ่าร้างเอาไว้แล้วก็มีพวก หญ้านะครับ พวกวัชพืชอะไรขึ้นเต็มไปหมด นะครับพอเรามาปรับก็ในดินมันก็จะมีพวกเมล็ดหญ้าเมล็ดวัชพืชอยู่เต็มนะครับพอเราปรับดินเนี่ยเนี่ยครับ ขึ้นมา นี่ครับแปลงนี้เป็นแปลงที่ค่อนข้างที่จะมีวัชพืชหรือหญ้าเนี่ยเยอะมาก ครับแต่ว่าเราพยายามให้ หลุมปาล์มโคนปาล์มเราเนี่ยนะครับ ไม่มีหญ้านะครับนี่ก็คือ นะครับหลังจากปลูกไป เข้าสู่เดือนที่สอง นะครับแปลงนี้ก็จะหินหน่อยนะครับเนี่ยหิน ครับขุดอ่าแมคโฮเล็กนะครับ กวักฉีกเลยนะครับเพราะว่าดินค่อนข้างที่จะแข็ง นะครับดู ลักษณะของหิน อันนี้ก็คือปลูกผมปลูกสตอไว้นะครับก็ อ่ารองกลางไว้ ก็มีไม่กี่ต้นนะครับ เนี่ยครับดูหญ้านะครับ หญ้าเนี่ยเกิดขึ้นดีมาก เพราะว่าเป็นพื้นที่รกร้างนะครับพวกเมล็ดหญ้าอะไรก็มีค่อนข้างที่จะเยอะ นะครับต้นปาล์มก็เริ่มนะครับ เดือนหนึ่งเข้าสู่เดือนที่สอง นะครับก็เริ่มที่จะ นี่เลยนะครับ แทงยอด หลังจากลงดินไว้ประมาณสักหนึ่งเดือนเนี่ย มันก็จะเริ่มเนี่ยครับเขียว แล้วก็จะเริ่มมียอด เดินดี นะครับ ก็คือเราเตรียมหลุมเหมือนกันหมดนะครับทั้งแปลง ครับเนี่ยเริ่มยอดมา ก็ระวังเรื่องของแมลงนะครับแมลงกินใบ นะครับก็มีพวกด้วงกุหลาบพวกแมลงกุหลาบพวกนี้ครับ จะกัดกินใบมันทำให้โตช้านะครับ พอโตช้าเนี่ยมันทำส่งผลต่อการเติบโต ครับ การตั้งทรงการตั้งโคนของปาล์ม ครับ นี่ถ้าเป็นดินลูกรังเรามาทำถนนเนี่ยพอฝนตกหนักเนี่ยมันจะล้างหน้าดินออกแล้วจะเม็ดลูกรังนี้จะแข็งนะครับดินแต่ถ้าเป็นหน้าดินเนี่ยมันจะ อ่านิ่มมันจะค่อนข้างที่จะ แฉะ ครับแปลงนี้นะครับก็ ร้อยกว่าต้นนะครับเป็นพื้นที่ อ่าสี่ไร่เองนะครับตรงนี้ ก็ปลูกปาล์มมาไว้แต่เนี่ยครับหลังจากปลูกไป ก็เขียว ก็คือเราจัดการเหมือนกันหมดนะครับขุดหลุม ใส่ปุ๋ย หว่านปูนขาวใส่ขี้แพะ มันทำให้การเติบโตเนี่ยค่อนข้างที่จะดีหลังจากนี้เราก็ปล่อยดูเฉพาะหญ้าอย่างเดียวแปลงนี้จะเหนื่อยเรื่องของการจัดการหญ้านิดนึง เพราะว่าเป็นพื้นที่ที่ เนี่ยผมเพิ่งมาถ่ายอันนี้แม่มาปลูก น้ำเต้านะครับ ก็เดี๋ยวสัก หลังจากห้าเดือนนะครับเหมือนกับแปลงข้างบนหลังจากวันห้าเดือนเนี่ยมันค่อนข้างที่จะ ตั้งทรงได้เร็วนะครับ อันนี้เอาน้ำแฉะไหนตรงนี้จะเป็นที่สมัยก่อนมันเป็นที่ลุ่ม นะครับหญ้าพวกนี้กำจัดยากนะครับ พวกหญ้าตีนกา หญ้าตีนกาเนี่ย ตายยาก ถ้าจะให้ดีก็คือตัดนะครับแตกใหม่แล้วก็ฉีดยาฆ่าหญ้าถ้าไม่เช่นนั้นก็จะไม่ตายนะครับพวกนี้ ครับนะครับอันนี้ก็คือพามาดูอีก อ่าแปลงที่หลังจากปลูกไปประมาณเดือนกว่าเข้าเดือนที่สองนะครับปาล์มก็เริ่มเขียวนะครับ ก็ช่วงนี้ก็หน้าฝน ก็ระวังเรื่องของปัญหาการแมลงกินใบแล้วกันนะครับอย่างนั้นมันก็จะ ตัวค่อนข้างที่จะช้านะครับ แปลงนี้นะครับเขียวชอุ่มนะครับไปด้วยหญ้าโอเคนะครับฝากติดตาม YouTube อันไว้เจอกันใหม่ด้วยครับสวัสดีครับ